พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในโลกที่ขีดความสามารถของเทคโนโลยีทำให้วิถีชีวิตของคนก้าวไปอีกขั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ เราจึงต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ให้ทันกับกระแสโลกปัจจุบันและอนาคต นี่คือ Next Capital ผู้นำธุรกิจด้านสินเชื่อรถจักรยานยนต์ Next Capital ก่อตั้งขึ้นภายใต้ชื่อบริษัทบัฟประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยดำเนินธุรกิจให้บริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ แบรนด์ Yamaha ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทได้ขยายธุรกิจด้วยการให้สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์กับทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Honda Kawasaki Vespa และ Suzuki เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม รวมถึงมีการขยายสาขาเพื่อให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Next Capital จำกัด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัด โดยเพิ่มทุนจดทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อเสนอขายหุ้นแก่ประชาชน จากทุนจดทะเบียนเดิม สามร้อย ล้านบาท รวมเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปัจจุบันผู้ถือหุ้นรายใหญ่คือ บริษัทซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทคอมเซเว่นจำกัดมหาชน ลูกค้าของเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง ลูกค้าที่ขอสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ สอง ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ และมีบริการดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ สอง ธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์มือสอง สาม บริการอื่นๆ เช่น บริการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์กับกรมการขนส่งทางบกเป็นต้น จากประสบการณ์การทำงานกว่า สิบเจ็ด ปี ในด้านธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ จึงทำให้ Next Capital คือมืออาชีพที่ได้รับความไว้วางใจจากพันธมิตรที่เป็นตัวแทนจำหน่ายกว่า หกร้อย รายทั่วประเทศ เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย
สิ่งที่เราวางโครงการอนาคตของเราเพื่อให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ในสามปีข้างหน้านะสิ่งที่เราจะทำคือสิ่งแรกที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนในระบบสารสนเทศอย่างมหาศาลนะครับ Big Data บี ไอ Scoring Mobile Application เราเริ่มลงทุนไปแล้วพอสมควรนะครับในแง่ของบางโปรแกรมบางบางโปรเจกต์เราเริ่มทำ parallel แล้วนะครับ ตัวที่สองในการที่จะบรรลุเป้าหมายเนี่ยเรามีแผนในการขยายสาขาอยู่แล้ว ซึ่งการขยายสาขาจะเริ่มปีหน้าจริงแต่ตอนนี้การ survey เราเนี่ย ไปในพื้นที่ที่เราต้องการเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเรา survey พื้นที่เรา survey dealer ที่อยู่ในพื้นที่ว่าเราต้องการไปที่ไหนบ้างเนี่ยข้อมูลถูกเก็บมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่สามถ้าต้องการจะขยาย ยอดจัดจำหน่ายให้ได้หรือไฟแนนซ์ให้ได้พันธมิตรหรือ dealer ของเราก็ยังถูกเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน มันก็ถูกเรา survey ไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น โครงการที่เราทำเนี่ยเพื่อให้เราเข้าสู่กลยุทธ์ในอนาคตของเราเพื่อแข่งขันเพื่อการแข่งขันของเราเนี่ยนะ กลยุทธ์ในการแข่งขันอันที่หนึ่งถ้าเราต้องการจะเพิ่มยอดให้ได้ เราต้องสร้าง differentiate ระหว่างเรากับไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์อื่นๆนะครับมัน ในแง่ของค่าคอมมิชชั่นในแง่ของดอกเบี้ยในแง่ของเทอมในแง่ของเงินดาวน์เนี่ยทุกคนใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องแข่งกันให้ได้คือความรวดเร็วในการบริการมอเตอร์ไซค์ต้องยอมรับว่าสินเชื่อให้บริการที่รวดเร็วมากนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าที่ปกติไม่มีความผิดปกติภายในครึ่งชั่วโมงเราต้อง say ได้ว่าคืออะไร ยกเว้นลูกค้าที่มีความผิดปกติในแง่ เอ็น ซี บี โอเคนี่ใช้เวลา อันนี้คือความรวดเร็วในการบริการนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราห่วงมากสำหรับในแง่ของการเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องยอมรับว่า มอเตอร์ไซค์เป็น high risk high return นะฮะ งั้นการที่ เรามีระบบ ไอ ที ที่ดี เรามีระบบ scoring ที่ดีหรือ บี ไอ ที่ดีเนี่ยทำให้เราสามารถทำ scoring เพื่อกลั่นกรองลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนนี้เราก็ทำอยู่เกือบเสร็จแล้วกำลังทำ parallel กันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้เรา parallel แล้วสำเร็จในโอกาสที่ลูกค้าที่ ไม่ดีก็ไม่ควรจะเข้ามาสู่ประตูไฟแนนซ์ของเราได้ ได้ได้มากอาจจะก็มีบ้างแต่ต้องลดลงนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งที่เราตั้งใจจะทำให้ดี คือถ้าเราทำได้เร็วทำได้ถูกต้องลูกค้ามั่นใจดีแล้วมั่นใจเนี่ยโอกาสการขยายตลาดก็จะเป็น positive นะครับ ตัวที่สองสิ่งที่เราต้องสร้างให้ได้คือต้องสร้างความมั่นใจของคู่ค้าของเราลูกค้าเรามีสองกลุ่มนะลูกค้ากลุ่มแรกคู่ค้าเราคือ dealer นะซึ่ง dealer รวมทั้ง maker ด้วยคือ Honda Yamaha Suzuki Kawa พวกนี้เป็นคู่ค้าเรา อีกกลุ่มหนึ่งเป็น end user ของเราทุกกลุ่มต้องได้การ service ในแง่ที่แตกต่างกันและการลงทุนในเทคโนโลยีเราทำให้การ service ต่างๆ ตรงนี้เร็วขึ้นถูกต้องมากขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องบุคลากร เพราะว่าเราลงทุนในด้านของโปรแกรม อี อาร์ พี ในการบริหารทรัพยากรขององค์กร ซึ่งถ้าเราลงทุนไปแล้วความต่อเนื่องการไหลของ flow ต่างๆ ไปทางเดียวกันหมดนั้นบุคลากรจะต้องถูกการ training ให้เข้าใจว่าวิธีการใช้ วิธีการใช้โปรแกรมที่เรามีอยู่นะมันทำยังไงมันเรามุ่งเน้นต่อการพัฒนาบุคลากรของเราเชิงเทคโนโลยีและเชิงการให้บริการอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มการ training กันอยู่นะครับผม ถัดมาตัวที่สี่นะระบบงานคือการ investment ในแง่ของโปรแกรมใหม่ๆที่เราทำขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเราสร้างระบบตัวนี้ได้ดีขึ้น เราเพิ่มพอร์ตได้โดยการ save cost มากขึ้นกำลังคนไม่ต้องเพิ่มตาม volume ที่เพิ่มนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีมันช่วย save cost ในแง่กำลังคนได้เยอะมาก รวมทั้งวิธีการปฏิบัติงานโดยทั้ง paperless เนี่ยทำให้เรา save cost อย่างมหาศาลในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราเติบโตขึ้นมาตามเป้านะครับ ตัวสุดท้ายในการที่เราเข้าตลาดได้นี่นะทำให้เรามีความแข็งแกร่งในแง่ของฐานเงินทุนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความโชคดีของเราที่เราได้ Synnex กับ คอมเซเว่น มาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเรานะครับ เพราะว่าระบบไฟแนนซ์ทั่วๆไปเนี่ยคนที่บริหารไฟแนนซ์เก่งเรื่อง traditional ของไฟแนนซ์นะครับ แต่ไม่ได้มองว่าในโลกนี้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีที่มันไปข้างหน้า ซึ่งมันจะมีการ revolution ลักษณะ business ในอนาคตอันใกล้นี้มันเปลี่ยนไปทางไหนบ้าง เพราะฉะนั้นตัวที่ Synnex กับ คอมเซเว่น ถ่ายทอดให้เราคือทีมบริหารของเขาซึ่งมาช่วยเราแนะนำเราในบางเรื่องเนี่ยคัดเลือกเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ที่เราให้มันเหมาะสมและมองไปข้างหน้าด้วย มาผสมผสานกับประสบการณ์การบริหารของผู้บริหารที่เรามีอยู่เนี่ยนะมันทำให้เกิดช่องทางใหม่ซึ่งสร้างความแตกต่างในอนาคตข้างหน้าจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ตัวที่สองเนี่ยทั้ง Synnex ทั้ง คอมเซเว่น น่ะสร้างความแข็งแกร่งฐานการเงินเราคือจริงๆอ่ะเงินเราตอนแรกถ้าเป็นมิตซุยนะฮะกู้เงินของแบงก์ญี่ปุ่นต้นทุนมันถูกมาก แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสายคนไทยไปกู้เงินเราคงไม่ได้ แล้วก็กู้เงินแบงก์เป็นหลัก ซึ่งกู้เงินแบงก์เป็นหลักเนี่ยดอกเบี้ยค่อนข้างจะสูงกว่า แต่ว่าโดยการ support จาก คอมเซเว่น กับ Synnex เนี่ยนะฮะคือก็อนุมัติวงเงินมาให้กับเรารวมแล้ว หนึ่งพัน ล้านคนละห้าร้อยล้าน ดอกเบี้ยถูกกับตลาดนะฮะถูกกว่าจุดห้าซึ่งการที่คุณให้จุดห้าเรามาเนี่ยนะฮะมันจะเป็น benchmark ของเราในการไปต่อรองดอกเบี้ย ถ้าเราเข้าตลาดมาได้เรามีความแข็งแกร่งด้านการเงิน การต่อรองก็จะแรงมากขึ้นมัน benchmark ที่เกิดขึ้นมาทำให้เราสามารถต่อรองกับแบงก์ว่ากรุณาปล่อยสินเชื่อเราจะสูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมตินะฮะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฐานต้นทุนเราก็จะถูกลงอนาคตก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าทำตัวนี้ขึ้นมาเราต้องยอมรับเงินเนี่ยเป็นต้นทุนเป็นวัตถุดิบของเรานะครับถ้าต้นทุนมันถูกจุดห้านี้เงินหลายพันล้านนี่เป็นเงินมหาศาลกำไรก็จะมากขึ้นเราก็จะมีกำลังบางอย่างที่ไปสู้รบในตลาดมากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นกลยุทธ์ของเรานะครับโอเคครับงั้นถ้าเราได้เงินจาก ไอ พี โอ มาทำอะไรบ้างนะครับ เงินก้อนแรกสุดเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราจะลงทุนในระบบสารสนเทศและพัฒนาระบบการใช้การให้บริการสินเชื่อ และระบบสนับสนุนการทำงาน อี อาร์ พี ต่างๆ ซึ่งจริงๆอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราเราลงทุนจาก working capital เราในปีที่ผ่านมาไปเยอะมากแล้ว บางโปรเจกต์ก็จ่ายเงินไปบางส่วนเรียบร้อยแล้ว บางโปรเจกต์ก็เกือบจะเสร็จแล้ว ซึ่งก็ได้มา support เราอีกส่วนหนึ่งใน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  ต้นปีหน้า ฮาร์ดแวร์ network ต่างๆก็จะถูกพัฒนาขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งคือต่อต่อยอดของเราออกไปนะครับ ตัวที่สองเนี่ยชำระคืนเงินกู้ยืมสถาบันการเงินเนี่ยจริงๆช่วงแรกเข้ามาเงินอาจจะเหลือนะครับแล้วก็จะคืนเงินต้นให้แต่ถ้าเราขยายเมื่อไหร่อาจจะขอคืนกลับมานะครับ คือเราคืนเงินให้แต่วงเงินยังอยู่นะครับไม่ได้คืนวงเงินนะครับ อาจจะใช้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สามเนี่ยเงินก้อนใหญ่เราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใช้เป็น working capital ของเราใช้ในการปล่อยสินเชื่อนะครับ งั้นถามว่า จุดเด่นของเรามันคืออะไรอะฮะ คือจริงๆเรากำลังมองว่า ถ้าเรามองว่า NCAP ตอนแรกสิบปีแรกโตขึ้นจากพันธมิตรซึ่งเป็น Yamaha พอร์ตของพอร์ตของ Summit ปัจจุบันล่าสุดนะครับถ้าหนึ่งร้อยคันเป็นของ Honda แค่สี่สิบเจ็ดคัน เป็นของ Yamaha สี่สิบสี่คัน เป็น Vespa เจ็ดคันที่เหลือก็บวกลบคันสองคันเป็น Kawasaki Kawasaki กับ Suzuki ถามว่าจริงๆแล้วตลาดของเราเนี่ยโตจากคอนโตจาก Yamaha มาก่อน Yamaha ถ้าในพื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยนะมันเต็มหมดแล้วละขยายไม่ได้ละ เราก็ต้องขยายในพื้นที่ Honda แทนนั้นโอกาสที่เราจะขยายพื้นที่ Honda มันยังมีอีกเยอะที่เรามีอยู่เพราะอะไรสัดส่วนการตลาด Honda มัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะนี่คือจะเรามีสิทธิโอกาสเจริญเติบโตได้ในพื้นที่เดิมที่มีอยู่หรือพื้นที่ใหม่ นะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่งคือ ตอนนี้ เราเข้าตลาดโดยใช้สินเชื่อเช่าซื้อ มอเตอร์ไซค์ นะครับ แต่โดยโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เราสามารถสร้างเช่าซื้อ product อะไรก็ได้ ครับซึ่งอนาคตเราก็มีการคุยกันเรื่องนี้อยู่แต่ยังบอกไม่ได้เพราะมันนอก filing ที่ผมทำไว้นะครับ นี่คืออนาคตของเราครับ สิ่งที่ผ่านทางออนไลน์ mobile application มาเป็น ดิจิตอลและเป็น digitalization จริงๆเรา invest ไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจ่ายเงินไปเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ สิ่งที่เราสร้างเสร็จตอนนี้คือ บี ไอ นะครับแล้วก็ Big Data บางส่วนที่เราเริ่มมาใช้งานเรื่อง Analyze Data ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำตัวนี้เสร็จนะครับโปรแกรมใหม่ถ้าเราทำเสร็จเนี่ยมันจะทำให้เรา save cost ในบางสิ่งบางอย่างมหาศาลมาก ทุกทีต้องถ่ายซีร็อกซ์ส่งใช้เวลาส่งต้องขบวนการ process ตอนนี้ไม่ต้องครับถ่ายเสร็จส่งมาเลยครับออนไลน์มา รวดเร็วขึ้นใช้คนไม่มาก ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแทนนะครับซึ่งตอนนี้พัฒนาคิดว่าไตรมาสหนึ่งของปีหน้าหรือไตรมาสสองของปีหน้าต้นไตรมาสสองปีหน้า โปรแกรม mobile app เราน่าจะเรียบร้อย นะครับ ขณะเดียวกัน scoring ก็น่าจะอยู่ระหว่างตอนนี้อยู่ระหว่างการ parallel กันอยู่นะครับ งั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่สร้างไว้เนี่ยผมคิดว่าที่เราจะก้าวกระโดดปีหน้าเพราะเราพร้อมหลายอย่างแล้วนะครับผม ถัดมาเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า เราใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมาทำ scoring มาทำ บี ไอ โอกาสในการทุกทีเครดิตเราใช้แบบเดิมคือใช้ เอ็น ซี บี แล้วใช้คนมาวิเคราะห์ เราใช้เครื่องวิเคราะห์ scoring ครับ มันจะ save time มากนะครับ คนจะวิเคราะห์ตัวที่เป็นสีเทาๆเท่านั้นเอง มันความรวดเร็วดีขึ้นนะสร้างความมั่นใจให้ dealer สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ดีนะครับ ถัดมาเนี่ยนะฮะ ในช่วงหกถ้าเราสังเกตนะครับ ในช่วงก่อนที่โปรแกรมเราจะเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราทำมีอยู่แค่สอง step กลางปีที่แล้วเราเปลี่ยนกระบวนการในการติดตามหนี้ใหม่นะครับ สิ่งที่ได้มาคือถ้าเราไปสังเกตงบผมลึกๆ ถ้าทุกคนไปดูเนี่ย ถึงแม้ยอดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ใหม่ของผมใน หก เดือนแรกอาจจะหายไปบ้างเพราะโควิด แต่กำไรบริษัทเพิ่มขึ้นนะครับ มันผลจากการติดตามหนี้ที่มีคุณภาพเก็บการเก็บค่าใช้จ่ายต่างอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้รายได้ของเราเนี่ย net profit โตขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงบอกว่าโควิดไม่ได้กระทบต่อ net profit ของ NCAP เราเลยนะครับ เราลองมาดูข้อที่สามนะครับ ในโน้มของต้นทุนทางการเงินจะลดลงภายหลัง ไอ พี โอ อันนี้แน่นอนครับ ถ้า ไอ พี โอ แล้วก็เป็นการันตีบางอย่างให้กับเราในการที่จะไป ไม่ใช่เฉพาะ ไอ พี โอ อย่างเดียว ในฐานะที่มีผู้ถือหุ้นที่แข็งแกร่งก็ที่เราคุยให้ฟังคือใช้ต่อรองกับแบงค์ครับช่วยกรุณาลดต้นทุนให้กับเราหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะได้จากการที่เราเข้า ไอ พี โอ ด้วยนะครับผม